ข่าวดี๊ดี
กับพี่คำรณ
ตอนปลูกข้าวโพดเลี้ยงสัตว์เรื่องถนัดของเกษตรกรไทยจัดรางวัลมอบให้กว่า 300,000 บาทที่ลพบุรีนะ <laughs> จะบอกให้ทั้งคุณภาพและผลผลิตข้าวโพดเลี้ยงสัตว์ไทยจะไม่เป็นสองรองใครใน
ในโลกนี้
โลกนี้
เอาไรกับนามาบวกเป็นสองเอาพี่กับน้องมาเคียง
ส่งเสริมข้าวโพดอาหารสัตว์
อาหารสัตว์ ภาวะเศรษฐกิจจากสงครามยูเครนรัสเซียส่งผลให้ข้าวโพดเลี้ยงสัตว์ขาดแคลน CPP ของเจริญโภคภัณฑ์จึงส่งเสริมให้เกษตรกรปลูกข้าวโพดเลี้ยงสัตว์พันธุ์ต่างๆไม่ต่ำกว่า 4 สายพันธุ์ซึ่งเกษตรกรคนเก่งจากทั่วประเทศที่เข้าร่วมโครงการสามารถปลูกข้าวโพดเลี้ยงสัตว์ได้ดีทั้งปริมาณและคุณภาพต่อไร่เกินเกณฑ์มาตรฐานสากล
ผมเชื่อว่าขอให้ทุกภาคส่วนนะฮะ
ครับ
มามุ่งมั่นแล้วช่วยกันพัฒนาเกษตรกร เรื่องของผลผลิตในเชิงวิชาการเนี่ยเราสู้ก็ได้หมดอะในทั่วโลกนี้
จึงมีพิธีมอบรางวัลแก่เกษตรกรที่ทำได้เกินเกณฑ์มาตรฐาน
ได้รางวัลครั้งนี้ค่อนชีวิตผมเพิ่งได้ผมทำอยู่กับข้าวโพดมาตลอดเพิ่งมาได้ครั้งนี้ครับเจอพันธุ์ดีๆสิ่งดีๆปุ๋ยก็ดีใช้คู่กันเลยผมอะใช้มาตลอดครั้งนี้ถือว่าประสบสำเร็จในการทำไร่ของผมนะครับ
ร้านค้าผู้จำหน่ายเมล็ดพันธุ์ก็ได้รางวัลผู้สนับสนุนเกษตรกร
หาพันธุ์ที่ดีๆให้เกษตรกรเพื่อเกษตรกรจะได้อยู่ได้เจอ F16 ให้เกษตรกรลองทำดูเจอ F16 เข้าไปได้ผลผลิตดีเขาก็ภูมิใจอ่ะวันนี้เขาได้แล้วนะ 2,000 กิโลต่อไร่เนี่ย
ของดีๆ
อยู่ที่นี่
อยู่ที่นี่สรุปให้ดีๆดังนี้ว่าเกษตรกรไทยเก่งทุกคนถ้าเขาได้หนทางเดินที่ดีและมีปัจจัยพร้อมครับ
เมื่อรู้แล้ว
ต้องบอกต่อ
ต้องบอกต่อ วันนี้สนุกจริงแท้พี่น้องพ่อแม่เมืองลพบุรีความทุกข์ไม่มีสนุกเต็มที่เลยพี่น้องเราน้ำท่าเคยท่วมจนน่วมมันก็บรรเทาลพบุรีดีขึ้นกว่าเก่าโอ้เมืองของเรามีลิงเยอะไง ข่าวดี๊ดีกับพี่คำรณเป็นกำลังใจแก่เกษตรกรไทยทุกคนจงพบเจอแต่หนทางเดินที่ดีอำเภอพัฒนานิคมลพบุรีนะ <laughs> จะบอกให้วันนี้สนุกจริงแท้พี่น้องพ่อแม่เมืองลพบุรีความทุกข์ไม่มีสนุกเต็มที่เลยพี่น้องเรา